สุดๆ คือน่ารัก
<laughs> เดี๋ยวนะ อยากจะกรี๊ดก็กรี๊ด
ใช่
อยากจะหยุดก็หยุดไปซะงั้น
สุดๆ เห็นไหมล่ะ
น่ารัก
เออ น่ารัก น่ารักไหม
น่ารัก น่ารัก
ไม่ถึงใคร
เนี่ย
เออแต่ประเด็นคืออะไรนะ เข้ม
ครับ
พี่มีคำถามอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำแต่พี่จะเลือกถามแค่หนึ่งคำถามนะ เราจะปล่อยให้เขามาออกงานคนเดียวเลยไม่ได้หรือไง เราต้องมาตามเฝ้าตามอะไรเขาอยู่ตลอดเลยหรือไง
ข้างนอกมันอันตราย
เอ๊ะเนี่ย
ไม่มีผมแล้วเขาจะอยู่ยังไง
ว้ายมุกดา พี่พูดตรงๆนะ จากหนูสวยอยู่แล้วว่าหนูสวยขึ้นไปอีกอ่ะ มันเลิศอ่ะ แล้วเราโอเคไหมเวลาเขามาเฝ้าเราโอเคไหม
เขาเขาไม่ได้มาเฝ้าแต่อุ่นใจ
เอ้ย
เขาไม่ได้มาเฝ้า
เรายังเงี้ยยัง
เขามาทำงาน
ยังจะมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาเดี๋ยวเดี๋ยว
เขามาทำงาน มาทำงานใช่ไหม
ปากแข็งกันหมดเลยเนี่ยใช่ไหมถูกไหมล่ะ เออ นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเข้มไปพักผ่อนก่อน
ได้ครับ
เพราะว่าเข้มเขาก็มาทำหน้าที่ดูแลแต่เขาก็จะต้องไปแบบอา feel ว่าอาซับลงซับหน้าอะไรกันบ้าง
ครับ
เดี๋ยวกลับมาเจอเข้มอีกครั้งหนึ่งขอเสียงกับเข้มจ้า เอาล่ะ มุกดาจ๋า
จ๋า
หรือหรือคุณต้องมีเขาอยู่คุณถึงจะอุ่นใจ
ให้ให้ให้เขาไปพักแป๊บหนึ่งเขาเหนื่อย
อ่า พี่เรียกเขากลับมาใหม่ได้นะ
รอบหน้ารอบหน้า
โอเค รอบหน้า เอาล่ะแต่ว่าตอนนี้มุกดาไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน เราจะร่วมเล่น